เผยผลทดสอบ Galaxy A56 บน Geekbench ใช้ชิป Exynos 1580 และ GPU RDNA ก่อนหน้านี้ชิปเซ็ต Exynos 1580 ได้ทดสอบบน Geekbench เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ล่าสุด Galaxy A56 ก็ได้ถูกทดสอบตามมาเช่นกันครับ ซึ่งเผยเห็นถึงสเปคหลักที่อัปเกรดขึ้นมาจากเดิมพอสมควรเลยครับ โดยโมเดลที่ทำการทดสอบคือ SM-A566B ซึ่งใช้ชิปโมเดลรุ่น S5E 8855 ซึ่งก็คือ Exynos 1580 ที่มีคอหลัก 1 คอ ความเร็ว 2.91 GHz พร้อมด้วยคอกลาง 3 คอ ความเร็ว 2.60 GHz และคอเล็กสุด 4 คอ ความเร็ว 1.95 GHz ซึ่งนี่เป็นการอัปเกรดขึ้นมาจากชิป Exynos 1480 ที่ใช้คอหลัก 4 คอ ความเร็ว 2.75 GHz คอเล็ก 4 คอ ความเร็ว 2.0 GHz นอกจากนี้ Geekbench ยังบันทึก GPU ที่มีชื่อรหัสว่า Angel ซึ่งก็คือ Xclipse 540 ครับ โดยจะใช้เป็นการอัปเกรดขึ้นมาจาก Xclipse 530 รุ่นก่อนหน้านี้ที่มี codename ว่า Titan นั่นเองครับ โดยใช้สถาปัตยกรรม RDNA 2 ของ AMD และมีโอกาสสูงที่ GPU จะได้รับการอัปเกรดเป็นสถาปัตยกรรม RDNA 3 ใหม่ครับ เพราะในรุ่น X40 อีกตัวหนึ่งคือ Xclipse 940 ใน Exynos 2400 ซึ่งใช้สถาปัตยกรรมเหมือนกันครับ ทางนี้ Galaxy A56 ยังมาพร้อมกับแรม 8 GB บนระบบปฏิบัติการ Android 15 แล้วด้วยครับ